นี่แหละนี่ บอกเฮ็ดเสียหญ้า เฮ็ดขี้หมูถมขี้หมาเฮ็ดบ่แล้วมือแล้วตีน บ่มงบ่มีเมียคือเก่า โอ้ยเงือดไหล
หยังเฒ่าจมหยังอีก
จมเสียหญ้านี่ล่ะ อุยุอาญาข่อยบอกว่าเฮ็ดให้มันเรียบร้อยเทื่อเดียว เฮ็ดขี้หมูถมขี้หมาเพิ่นว่านี่โบราณเพิ่นว่านี่เฮ็ดจังสีอุยุอาญา ได้เมียขี้ร้ายเจ้าเข้าใจบ่
เออแม่ขี้ไล่
เออ
ขี้ไล่บ่ขี้ไล่ก็เบิ่งเจ้าของโลดเด้อ
เออ
เบิ่งเจ้าของ
ห่วย
ไปกัน
เว้าอยู่นี่ เข้ากูวัดวะนี่ แม่มึงกูเว้าผิดแล้วบัด เอ้า นั่งเฮ็ดหยัง
อืมนั่งเล่นหรือยังยาย
โอ้ยจักเล็ก
อืม
กูละเบื่อปัญหาชีวิตครอบครัวแหม่
อืม
ซ้ำบ่นำเจ้าของกะเจ็บเป็นออดๆแอดๆแหม่
อืม
เป็นแต่มีบุญอยู่ได้โดนเว้ย
ห่วย แต่ว่าข่อยเบิ่งเจ้าแล้วได้ยายเจ้าคือสิอยู่ได้โดนอยู่ดอก
เอ้า อิหยังคือวางซั่น
ห่วยข่อยเบิ่งแล้วเจ้าสิอยู่ใส่เวรใส่กรรมอีกโดนอยู่
อืม อยู่ใส่เว้นใส่กำโดนอยู่
เออ
มันสิแม่นความมึงซะบ่เล็ก
เนาะก็สิแม่นแหล้ว
เอ้าเฒ่า
เออ
ไปหาหมอมาเป็นจังไดเนี่ย
โอ้ยหมอเขาก็ว่าเป็นโรคตับแข็ง
เอ้อ โรคตับแข็ง
เออ
นั่น บอกบอกว่าอย่ากินเหล้ากินเหล้า โอ้ย แนวใดเนาะหมอนี่ก็ได้เนาะ อันแนวอยากให้มันแข็งอะมันเป็นหยังมันคือไปแข็งอยู่ทางใน อันแนวอยากให้แข็งอยู่ทางนอกนี่มันคือบ่แข็งให้แน่
เออ มันยังเลยเฒ่าแข็งนะ
เอ้า กะแนวเดียวหั่นตัว
เออ
เดี๋ยวบางปีแล้วเทื่อก็อ่อนแตบแสบอยู่หั่น
เฒ่าเฒ่า
อืม
ถ้าพัดเจ้าเป็นแฟนเป็นสาวเจ้าเคยวางแผนอนาคตเจ้าอยู่บ่
โอ้ยก็ว่างอะเนาะเป็นสาวว่างไว้อย่างคักพุ่นละเนาะ ถ้าพัดได้เจ้าอยู่น้ำเจ้ามานี่บ่เคยคิดเลยอนาคตอะ
เอา ไปเลี้ยงเจ้าดีโพดบ่เฒ่า
บ่แล้ว ถ้าพัดอยู่น้ำเจ้า เอาเจ้ามานี่ บ่มีแหมอนาคต
เออ อยู่นำข่อย บ่มีอนาคตเลย
เออ
เออ
เฒ่า
เออ
อันเจ้าเฮ็ดแปลงผักนี่แหม เจ้าสามารถเฮ็ดขี้ไร่แท้ อันโคตรโคตรโง่โง่ซะล่ะ อันเฮ็ดงามกว่านี้ได้บ่
เจ้าหูอยู่บ่ สุภาษิตเพิ่นบอกไว้ว่า
เว้าว่าอีหยังสุภาษิต
เบิ่งหัวให้เบิ่งหางเบิ่งนางให้เบิ่งแม่
เอ้า มันเกี่ยวอีหยังกันกับแปลงผักงามบ่งาม
ข่อยได้แม่แม่ข่อยเฮ็ดได้พักจังซั่นตัว
เออ เอา เว้าอยู่นี่จะว่าข่อยขี้ไล่บ่
ผมบ่ล่ะบ่คันได้ว่าหยังอยู่
ว่าข่อยคิดหลายบ่ฮื้อเฒ่า
คิดไปเองอะนะ
แม่นบ่
เออ ยายกูดยายกูดข่อยถามเจ้าแหน่
ถามหยังเหรอพ่อแสง
อือ โอ้ยไทตลาดนี่แหม
อืม
เว้าพื้นเจ้าคักคักนี่เดี๋ยวนี้
เอ้าเว้าอีหยังล่ะ
อือ ว้ายเว้าพื้นว่าเจ้าเป็นหนี้แจนั่นเป็นหนี้แจนี่ ว่าเจ้าทุกข์คักคือหยังนี่เดะเดี๋ยวนี้
บ่
อือ
ว้าย
อืม
ก็จังซั่นนั่น เขาฮู้เรื่องข่อยดีคักปานนั้นหั่น
อืม
ฝากไปบอกเขาอย่างนี้เด้อ
ฝากจั่งใด
บอกเขาไปใส่หนี้ให้ข่อยแน่
เอ้อ ฝากเขาไปใช้หนี้ให้
เออ
เอ้อ
เท่าเท่า
เออ
เจ้าก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหน่ เจ้าก็ว่าเบิ่งแหน่ผัวบ้านผัวเมืองเขาน่ะ ผู้เขาเจ้าร่ำรวยน่ะประสบผลความสำเร็จแหม่
แม่นแล้วเจ้าเปรียบเทียบข่อยใส่จังซั่นเนาะ ผัวคนที่ผัวเขามีเงินมีทอง คนที่ผัวเขาอั่นสำเร็จแล้ว ข่อยเป็นคนชั่วอยู่เบิดปี
เอา แล้วเจก็ไปเปรียบเทียบจังใดผู้ใดสั่น
ลองเปรียบเทียบข่อยใส่กับผัวเขาขี้เหล้าเมายาลองมึงดิคันข่อยเป็นคนดีโลด
อืม เออ คันเว้าจังสั่นก็ซัวซะสั่น ไอ้จง
เออ
เจ้าคือขี่รถคือวัยรุ่นเด้เดี๋ยวนี้
ก็วัยรุ่นเนาะ
โอ้ยข่อยแฮงรุ่นเจ้าอยู่
รุ่นข่อย
เออ
โอ้ยแต่กี้ก็ว่ามันข่อยละในหมู่บ้านนี่ ขี่รถซิ่งก็หมู่
โอ้ยมันคนละรุ่น
เอารุ่นจังอีก
รุ่นเจ้าบาดย่านบาดเจ็บแหม
เฮ้อ
เฮ้ย
ว่ามันสิเข้าข้างกูบ่แม่นตัวนี้
เว้าแฮงขึ้นหน้าขึ้นตา
โอ้